ข้างบักบวบขึ้นค่ะ เพราะว่าปล่อยไว้บักบวบมันเป็นหน่วยแล้ว มันเป็นหยังวะลิ้นคันปล่อยมันลงอ่ะ
มดสิจอดอกมันจ้าแล้วก็หน่วยมันก็บ่ได้ผล
อ๋อก็เลยสิพากันยกขึ้น
จ้ะยกขึ้นเลยด้านกันละ
เอออะ
คนบ่หลายยังบ่จริง
ติดบ่
เดี๋ยวเลยค่ะ จ้ะ
เอายายเอา
หัวนะ
ยายอ่อนนะ ยกขึ้นจังไดปะนะเอาไม้มาสอดบ่ยายหรือจังได
อุ้ยแต่แค่เปิด บ่ได้เลย มีสารไม่ที่เอามา ไม่เขาบอกสั่งเลย ค่อยสิอยู่
ยัดก้อนบ่
ทำแม่คนเนาะ
ค้ำไว้ก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวเอาตรงปลายมันค้ำไว้ก่อนว่า
เอ้ยใครหมดไหม ไอ้มันนี่อย่าง
ค้ำไว้ท่านติ
ทำไปกันพอได้ดันขึ้นตั้งท่าขึ้นทีละหน่อย
เอาวางก่อนแล้วสั่นวางไปบ่
จะวางไหม
เอออ่ะ
นี่เขาไม่ยกพี่ก่อน ยกตกหาง ขอบแม่ยังไม่ฟัง
ค่ะต้องหอมแล้วมันบ่ล่ะ เอาปลายนี่สิ
เหยียบเสียนะจ๊ะ มันถึงว่าขึ้นที่เหยียบเสีย
เอายายเอาไม้ค้ำสอด ยายสอดมันกันสิ
โอ้ย
เป็นหยัง ได้บ่ โอ้โห ตะกี้ก็บ่มีบ่เฮ็ดค่ะบ่ได้ทันได้มีเวลามาเฮ็ด โอ้ยตาย
บ่ตาย
หน่วยมันหักว่ะ นี่ หน่วยมันหักเลยค่ะ เสียดายหน่วยมันยังเป็นดอกอยู่เอาลงกับพื้นว่ามันเข้าไปนอนแล้ว
เออหน่วยมันนะ
เอาลงกับพื้นมันเป็นแมงเจาะ
เอามีดมาตัดตัว
ริมทางไหน ริมทางนี้ย้ายมีไม้สอดบ่
ไม่ต้นนั่นละย้ายมาเด้อ อันนี้ตัดตั้งนี่ เสาเกลือกันเลยเอ้ย อย่ามันทับคน ได้ขึ้นได้บ่เนาะเนาะได้อยู่
เอาได้อะต้องเอา เอา เหยียบเพีย
เอาปวดลงมาตั้งคำเลยเพราะมันเป็นหลัก เอา ของแค่ของสัง
เอามาสัญญูไม่ให้อะ
หาคน
เธอไปเฮ็ดไป
เด็ก
เธอไปจังนั้นไปมาสันดึงไม่ให้หรอกตรงนั้น มันสิสู้ไม่ให้เธอไปเฮ็ดตรงนั้นไป
นอนถึงเลยเช้าถึง ดูมันหักเบิดต้น
โอ้ยมันหักลงเบิดเลย
ตาแล้วทำไมคะ ตาบนนอนเลย
ต้องมาค้ำให้ฉันไว้ก่อน
ดอกใหญ่แล้วหั่นน่ะ
ต้องเอาหลักใหญ่ต้องมาค้ำทั้งสันเลยย้ายเสียไว้อ่ะ ค้ำของเสียไว้เลยน่ะ มันนึ่งถึงไว้น่ะ
เดี๋ยว กำลังยก
กำลังยกดิ อ่ะไว้ตรงไหน
งามเทิงแม่ งามเทิง
งามเทิง
อยู่บ้านเทิงอ่ะ
นอน
เลี้ยงไม่นอน
อ่ะ
เอาค้ำใจมาทางไหนพี่ดึงขาไปทางนี้อ่ะ
ได้อยู่ได้ยับบ่
ไม่ตัวนี้ร้านไม่แข็งแรงอ่ะนะ
เฮ็ดจังไดบ่ว่าได้มัน
คนผม ให้มัน
เดี๋ยวรอเบิ่งตอนที่ ประสบผลสำเร็จนะคะตอนนี้พากันเอาข้างบวบขึ้นอยู่
เอามาอันมาแบบนี้ให้
ค่ะถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วค่ะ
โอ้ยเมื่อยหลายค่ะ
เอา เมื่อยหลายค่ะเมื่อยหลายข้างบวบขึ้นจากพื้นดิน เพราะว่าดอกมันก็ยังดกถ้าปล่อยลงนี่ก็คือพวกมดพวกแมงเจาะบักบวบนะคะ
เมื่อยหลายค่ะ
เฮ็ดให้บักบวบบ่ใหญ่ ค่ะเดี๋ยวตั้งแต่ก็สิได้มัดได้หยังยึดให้มันแน่นไปก็นี่ค่ะถือว่าแค่นี้ก็ เมื่อยพอแห้งเนาะน้องว่าเอ้ย กับคุณยายอ่อนกับคุณยายบัวรองคุณยายบัวรองมาซอยค่ะ
เสานี่หลังสิพาหมู่ล้มเนี่ยทั้งดันหั่นน่ะ
โอ้ยล้มอีก แบบแล้ว
ว้าย
ได้อยากนอนเหรอ
ได้สองนอจ้ะเนี่ย
ได้สองนอติไปซะนะเอาหน่อไม้ไปแกงกินเที่ยงหลังจากที่เฮ็ดข้างมาบวบแล้วค่ะ จังมามัดไม้ยังมามัดไม้ ก้นหลุมให้มันอยู่นี่เฮาโยะๆขึ้นก่อน ตำส้มถั่วเนาะ อยากตำส้มถั่ว
ได้ค่ะได้
สับหน่อไม้มาแล้วก็แกงหน่อไม้ค่ะอุ้ยผักหลากหลาย
เอาให้อีอ้อนไปปลูกอีอ้อนว่าบอกถั่วพุ่มฉันมันบ่แม่นถั่วพุ่ม
เม็ด เต ใส่ผักอันนี้ค่ะวลินผัก
ไอ้ลำอีเอี้ยงจ้ะ
ที่แรกมันก็ล้ำก็
ลำมีเอี้ยง
จ้าภาษากลางจะเอื้อนเอื้องไหมนาแต่เป็นลำอ่อนของนออ่อนที่โผล่ขึ้นดินไหม
ถั่วนี่มัน
โอ
นั่นแหละจะว่าบักถั่วพุ่ม
้ เอื้องไม้นาง
จ้า
ลำมีเอี้ยง
จ้า
มีรส
รสจะเป็นรสจืดจ้า
โอ้สิ
รสจืดเย็นเย็น
อ้าวค่ะรสจืดเย็นๆน้องวลินสิเฮ็ดเมนูแกงใส่ผักเอื้องไม้นางสู่กิน
เอื้องไหมนา
เอื้องไม้นาอ๋อค่ะ
อ่า มันอยู่กับนา
ครั้งแรกคือกันค่ะที่ เนี่ยที่ได้ชิม เตรียมนี่ค่ะอุปกรณ์พร้อม
แค่ตับ
ปิ้งปลาสลิดพร้อมแกง
เจ้านี่คือสิแม่นบัก
หน่อไม้
อันนั้นกับบักเอ็มว่าอันบัก หอย นี่นะบักลับ
มาค่ะ เดี๋ยวเตรียมเครื่องเตรียมน้ำยานางก่อน
มารอ
ค่ะ หลังจากสับ หน่อไม้แล้วเฮ็ดข้างบักบวบแล้วขึ้นมากินข้าวเที่ยง เอื้องหมายนา คุณเอี้ยงมีรสจืดๆน้องวรินทร์ว่าสิโชว์ฝีมือสู่กินค่ะมื้อนี้ ทั้งตำบักถั่ว แกงหน่อไม้ปิ้งปลาสลิดโอ้ย
ใส่ยานางเฮา
หน่อยอย่านางหันในถุงแต่ว่าฉันตำพริกแล้วเด้ว่า
เดี๋ยวเอาบ่เป็นหยังฉันเอาน้ำใส่หม้อแล้วย่องยานางเอาเลย
เออเอาได้ โอ้แซ่บๆแล้วค่ะมื้อนี้ ผักใส่หลายอย่างนี่ผักขมพร้อม
สารหมักบวบแม่ บ่ได้สำดอก มีเป็นแจ้ง
บักบวบสิใส่อยู่บ่
จักหน่อยค่ะ
เอาใส่อยากหน่อยโอ้ยผักแหม หลากหลายผัก ตำให้แล้ว เดี๋ยวสิได้ตำบักถั่ว
จ้ะ
ตำส้มบักถั่ว น้องวรินทร์นะคะสิโชว์ฝีมือแกงหน่อไม้อีกแล้วมื้อนี้เรา กินข้าวเที่ยงกินข้าวเที่ยง เดี๋ยวย่องน้ำยานางก่อนจ้ะ
น้าบุกของ น้าบอกว่าใช้ไงไงปลาหลายหลาย
คุณยายเฮ็ดป่าอยู่จ้ะ
ยาอยู่ไหนล่ะเนี่ย
เกลือในถุงน้อยๆจ้ะ
เกลือ นี่อะว่า
เออนะ เอากับบ่ทันได้
เดี๋ยวป่ามาปิ้งปลาสลิดค่ะปลาสลิดปิ้งแล้วนี่
เพิ่นถุงเลยว่ะ ปลาข้อกับนี้
โอ้ยบรรยากาศลมก็สิฝนก็สิมาแล้วนะ
เพราะว่าเย็นดีขนาด
ร้อน เอาไฟเฮาบ่นั่นเอาได้บ่ล่ะบังลมได้บ่ล่ะจังไดคือทรงบ่ฮ้อนฮ้อนบ่
อ่อนอยู่
ลมโอ้ยมาได้บ่เนาะ ได้กินบ่เนาะบ่น่ะว่าเฮา
ได้กินค่ะ
แม่นบ่ ย่านจังซี่แล้วลมสิแล้ว
ไปอยู่ค่ะ
ฝนก็ยังสิตกอ่ะ
ไปล่างเนี่ยพี่สา
อ่ะค่ะหม้อไฟเดือด ปิ้งปลาสลิด เดี๋ยวที่ตำบักทั่วไปถ่าเนาะรอน้ำยานางมันเดือดก่อน
แล้วค่อยตับ ตำพริกตักไว้ให้แล้วตับ ให้น้ำมาหกใช่เนาะ
ใช้เวลาพอสมควรเนาะเพราะว่าลมเนาะว่า
ล้มค่ะ
ลม น้ำยานางเดือดแล้ว
ให้น้าหกหลาย
แซ่บ บรรยากาศแม่วานเย็นสบาย
จ้าเย็นสบายแล้ว แต่พอเขาว่าเบื่อโซฟาไปเที่ยงหน้าบ้างก็ได้แล้วมันล้มกันเลยนะ
ยาย ปิ้งปลาสลิดยกสะดุ้งได้แล้วค่ะพากันเอามาปิ้งกินอยู่ทุ่งนา
เฮ้ยหอม หอมปิ้งปลาค่ะ
คุณยายอ่อนนั่งถ่ายหอมปิ้งปลา
มีแห้งเด้แบบนี้หัน
พี่น้ำปลาก็ได้ แบบบ้านๆค่ะ
บังลม ใหม่ใบไม้ก้อนซะล่ะ
ก็ว่าเป็นอย่างค่ะโตไผ่โตมันค่ะ
รถอเนกประสงค์ค่ะข้างหนึ่งเตาข้างหนึ่งแก๊ส แกงหน่อไม้สดๆจากกอ
มาทงใหญ่
มากันนี่มีหน่วยบ่ล่ะ
น่ะเด่นน่ะ
อืม
มีอยู่บ้านแก อันที่ไปเกิดเสียดมันจังใด
แจ้ตอนใด
หัวเจลาละคือเอา
เจ๊เด็กแปด
แม่นย่านแม่นพูดแล้ว
ออดผู้คุณ แม่น
ตะกี้ไปเรียนมาไถนาเอาก้า
อยู่ไกล เออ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 
ไปโหลของบักชิด
คนไทยเอ่ย
เอาก้า
เต้ยเต้ยเต้ยเฮ็ดหยัง
ไถก้าไถนา
เอา
นะ ใบหยังนะ
ใบผักหวานบ้านค่ะ
โอ้ผักหวานบ้านเดี๋ยวได้น้ำล่างอ่ะ ผักหวานบ้าน
ไปโหลของบักชิดหลายหลาย
พี่ก๊อกสองค่ะ
เจียดปิกนิกเบิดจ้า
แก้ว่าซั่นว่า
ใส่เตาถ่าน
หลายบาทนี่มันต้อง
กะล้ออีกจักหน่อย
ก๊อกสองค่ะ
ว่ามัน สิจวดเด่นว่า
แมน
ได้บ่ล่ะ
แถวน้ำเนี่ยเขาว่าแม่นว่าปลอดภัยแล้วเพราะว่า
เอาเอาง่ายง่าย ฝนตกแล้วค่ะฝนเริ่มมาแล้วได้ง่าย ง่ายสถานที่ปรุงอาหาร
อย่างที่ปันนั่นชีวิต
ในบ้านหลังกันแม่นมาเล่นท้อง สองคนเนาะ
จ้า แมน กะเนาะ
เออขายมาน่ะ
กะเลยกะเลยใส่หลังเข้มเนี่ย
ไปเที่ยวกับผู้บ่าวทะเลกับท่าน
เนาะ ค่ะ
เขาก็บ่ให้ไปนะ
บรรยากาศบ่เป็นใจแน่จักหน่อยเด้อค่ะทุลักทุเลแน่ฝนตก
เดี๋ยวสิ่งของว่าแม่นี้
ฮะ
สิ่งนี้น่ะบ่เอาของว่ามันรู้
เอาลืม
แกมันก็เอารถของว่า
ผ้าถุง บ่เป็นหยังจ้าบ่เป็นหยัง
แอบจูงมันอีกก็ได้นะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เอาข้างนี้หรือเปล่า
แน่น บังลมค่ะฝนตกบรรยากาศ
เงิน40,000แล้วก็คืนมา
นี่ผักเนาะ
แบบนี้ว่าเสียผู้เฒ่าผู้แก่มาฟังของแก่
ผัก อ้าว
ไปเริ่มต้นมาแล้วที่บ้านคุณของ
ผักแม่น่ะน้องวาลินใส่น่ะ
ผักหวานบ้านค่ะ
จากน้องอยากไป
อ๋อใส่ผักหวานบ้าน
เลย มันมา
ผักแม่บ่นี่
เขาน้อยอยาก
หลายๆค่ะ
อัน
ว่าเขาไม่ดอก
ผักอ่ะ
เอาพริกลงเนาะตามด้วย
เมียว่า
จ้า
พริกก็สิมีบวบมีเอี้ยงจ้ะ
เอามาถามมันตรงเหรอมันเอา
อีเอี้ยงมีบวบน้ำ
เอาจังซั่นจังซี่ถามเบิ่งมันแม่นหรือบ่แม่น
มีมะแข้งน้ำ ค่ะ
ย่านเมียเครียดก็ซั่นเลยบ่ให้เว้าว่าซั่นเด้อ
แกงป่า แกงป่าหน่อไม้มีผักโขมน้ำเนาะ นะ
เดี๋ยวเขาก็เลยว่าบอกบ่ได้ตอนนั้นน่ะบอกบ่ได้ไปเลย
เดี๋ยวผักกาเอาไว้ลงทีหลังเนาะค่ะ สักครู่ เดี๋ยวก็รอชิมแล้วค่ะ
ขายให้ขายนามีสองมือ
แซ่บๆบ่น่ะว่า
ค่ะ
ใจ
แซ่บๆค่ะ
ที่เรา
ตอนนี้ได้กินแน่ค่ะพี่แก๊กเบิด
เด็กนี่เรา
ไว้ก็ขายอยู่แล้วเด้เนาะ
ห ลังจากที่แก๊สเบิดค่ะพากันนั่งจุไฟอยู่
ยัง ไว้หลังขาย
มังแนวบังไฟค่ะเลิศค่ะเลิศเลิศค่ะ
เลิศหลายเลิศหลายเลิศหลายว่าค่ะ
ไปแบบนี้ไล่ขายอีกสองไร่กว่า
ค่ะใบสักยังงามเลยค่ะ
นี่ไร่จากไร่หาไร่ดีได้เนี่ย
บังไฟล้มคอมาได้เลยค่ะ
เพราะงานเราก็เดี๋ยวน้าใส่เลย
แล้วหมอเดี๋ยวบุ้ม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 แล้วก็ชิมรส
ขายสองเที่ย
ให้น้ำมันเดือดกันเนาะให้น้ำดีๆกัน
จ้า น้ำเดือดกัน
ก็ได้ฝากกันนะ
โอ้ยเนาะ
เอาไปต้องใส่ชูดอก
เดี๋ยวรอให้ ผักสุกเนาะวาลินเนาะแหนมบ่
จ้า
หน่อไม้สุกค่ะ
แบบที่นี่เริ่มช่วงสิหนาว
อันนี้ลงน้ำเนาะ
เดี๋ยวจะเพิ่งสุดท้ายวะสุดท้าย
แล้วเบิ่งเสียก็จะ
เอาได้ค่ะ
เดี๋ยวชิมน้ำกันก่อนแต่ว่ามันทันได้
ลอง แซ่บค่ะเดี๋ยวจะหาว่าสวยมาเตือนค่ะแซ่บค่ะ
อืม โอ้โอเคเลยโอเคเลย
โอ้ยต้องเย็นดี
ลูกโดดเขาใส่ระบอก
เยียวเลยเยียวเลย
ไม่ได้เก็บ
เอา
เอากระโดดลงไปแล้วค่ะ
สัญญาณมันไปนะจ๊ะ
เออบอกกำลังสิดอก
เดี๋ยวรอให้บักบวบสุกค่ะรอบักบวบสุก
อันไหนแม่
มัน ลมลงเหว ต้นหมักลำไย
โดดนี่ต้องตาดีๆถ้าโดดตาบ่ดีนี่
ซอยโทนก็ต้นกระโดน
โอ้ยเผ็ดแล้วสดไปก็สิเผ็ดจ๊าดพู้นแหล้ว
ตบท้ายด้วยผักขาเนาะค่ะ ท้ายด้วยผักขา ชิมไหม
ท่านได้กินหอมบอกว่า
เห็นแล้วเนี่ย
หอมแล้วค่ะ
ผักคา
ยอดเป็นกล้วยเป็น
เดือดดีเนาะ
ก็ต้อง
บัดนี้จี้ข้าวท้าไข่เฮาไข่บ่มีจี้ข้าวเลย
ท้องกัน ใจถึงแล้ว
เออขี้ข้าวห้อยเกลือ
เออจี้ข้าวหัวเกีย
บรรยากาศก็เป็นใจร้าย
ถึงแก่
แม่น
ฝนตก
นั่งบนเปียกบอกหอยไปหาดต้น
ชิมวาลิน
อะไรเนี่ย
ชิมเลยค่ะชิมเลย
สามสิบหน่วยก็สอง
โอเค
สุดยอดแล้วค่ะ
สุดยอดค่ะสุดยอดแล้ว
เจ้าบอกเรียกะ
เสิร์ฟเลยเนาะ
ต้ม
เด้อค่ะแซ่บๆอ่ะวาลินตักเลย
เสิร์ฟเลยค่ะ
สามหน่วยก็
บ่ถนัด
จ้ะ
ต้ม ออกแล้วก็เกะใส่เกะใส่เนี่ย
ฮ้อนๆอากาศฝนตกเย็นๆ
ใช่กินฮ้อนๆวันนี้เขาก็
ฮ้อนๆ
ปากเย็นดีใช่ไหมล่ะแม่
ปิ้งข้าวจี่
ของ
อุ้ย
ของคนตัวคน
เลยบอกคือมาเว้นเนี่ย
โอ้ยตาย
มาเว้นฉันมาพี่มาพี่ฉันพักหาสายแดดเลย
เดี๋ยวที่เธออุ่นนั่นนะอุ่นปากเป็ด
จ้า
แต่ที่ไปตำทั่วก่อนค่ะ
กินแล้วเอาผ่านยางลงไปกันแล้ว
โอ้ยมาแม่ ตาแซ่บให้
ปากเป็ดค่ะเออจ้า
ปากเป็ดปากเป็ดมาอุ้ย
ปากเป็ดย่างค่ะ
ไฟแห้งหมดบ่เนี่ย
แม่นค่ะ
<laughs> มันใหม่ก่อนเด้อ
เรา
นี่ค่ะ
เฮ็ดจังไดล่ะไว้จั่งซี้เลยติโอ้
แบบนี้ละค่ะ
แค่ยัง
ยเนาะ
มาปันน้าเราคือไม่เที่ยวแล้ว
ถ้าสิคีบทานออกก็ไม่น่าคีบนะ
อากาศก็ อากาศก็เป็นใจหลาย
มันมาถึงหามันลงมานะ
ยายพากันกินแล้วเด้อพากันกินแล้วเด้อ
แล่นกายไปซะ
แซ่บป่ะยายลอง
กับข้าวแซ่บๆมื้อนี้เด้อค่ะตำบักถั่ว ตำถั่วปิ้งปลาเอาคุณยายก็บอกปลาไปกินนี่
กินแล้วเลย
แกงหน่อไม้ แซ่บๆอันนี้ของคุณยายแกงไม้แกงยังนี่
อย่างนักย่าง
โอ้แกงนางเอี้ยงโอ้นี่มันบ่
จ้า จ้า
โอ้นี่ค่ะนางเอี้ยง มีรสจืดๆเฮาแกงได้กินได้เนาะโอ้ยอาหารแปลกๆอาหารอีสานเฮาน่ะเฮ็ดหยังก็ได้กินเบิดเลยเด้อน่ะ
จ้า
แกงใส่ยานางมันบ่ยาย
จ้า
โอ้แซ่บๆมาค่ะมาบรรเลงนำกัน
เรียบร้อยแล้วค่ะ
น้องวันนี้แล้วเราบ่ปิ้งหัวเป็ดค่ะมาขึ้นมา
ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวอาจารย์งุ้มทานไปกันเนาะ
จ้า
ขออนุญาตเทเลยนะคะ
เทไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อาจารย์งุ้มทานไปกัน
กินตามบรรยากาศเฮา ว่าที่หาปลากะเก่งเนาะเราได้กินฮอดปลาสลิดพุ่นเฮาอ่ะ
ค่ะ แบบนี้
ยายอ่อนยายประลอง
อย่าลืมต้นน้ำเอียงเหมือนนะแซ่บเห็นจะใส่หลวกเอาเลย
ลวกกินกับเจียวกัน
ต้ม
แม่นบ่แซ่บบ่วาลิน
เด้
บ่
ต้มมันจะออกรสจืดๆธรรมดาน่ะ
อืม
ต้มเป็นผักได้
จ้า อืม
ถ้าประเภทต้มต้มกินร้อนๆนี่ก็ พวกข่าพวกอือทือ
อืมอืม
บานไผ่ต้มเนื้ออ่อนมันนะ
อืม อืมอืม
อือทือกับอีดำก็ละอันกันมาไหม
แน่น
อืม
อยู่ที่สังหากดำสังหาก
พวกนี้ที่ต้มกินเนื้ออ่อน
อืม
อีดำที่ลักษณะคล้ายอือทือ
ดำต้นมะขมขมอยู่ที่ต้นเดียวเก๋ๆเนี่ย
อืม
เนื้อแม่เนื้อ
อันนี้
แม่ซื้อ
อือทือ
อืม
ก็จะเป็นสมุนไพรกันมันหอมเย็นๆ
แม่คุณยาย
บานไผ่
คุณยายเอาซ่อนสุดเลยนะ ธรรมชาติหลายคุณยายอ่อนนะคะพากันลืมซ่อนมานะเถียงนี่ย้ำใดบ่คกกะซ่อนกะสากเนาะ พากันเอาใบไม้เอา
แซ่บดีเลยล่ะ
แซ่บแซ่บ แซ่บกินแบบซ่าๆมันก็บ่สะใจคือซ่อนเนาะเนาะแม่นบ่ล่ะก็ได้
แม่น
หน่อยๆแต่ก็แซ่บ มาเลยมาดินกินแซ่บๆนำกัน